สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยครับผมกับช่องอาจารย์อาภามวลนะครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้มาต่อกันที่ อี พี สองเลยนะครับผมสำหรับลายสุดสะแนนทางสอยนะครับผม มาพี่น้อง มาเริ่มเรียนนะครับผม อันดับแรกตั้งสายครับผม อ่าให้มันเป็นเสียงหนีเลยนะครับผม อ่าพยายามฟังเสียงเอานะครับ อ่าวิธีการเช็คครับผมกดสายสองตัวที่ครับผม สายสองช่องสองแล้วก็ดีดครับผม อ่าคันมันเป็นเสียงเดียวกันกับสายหนึ่งแสดงว่าตรงแล้วอ่า เดี๋ยวมาทวนจาก อี พี แรกนะครับผม อี พี แรก อ่า อี พี แรกเขาหอดหนีนะครับผมวันนี้มาเบิ่ง อี พี สองกันเลยนะครับผม อี พี สอง สมมติเราเรียนมาจากตรงนี้ครับผมสองครั้งนะครับ วันนี้เราสิต่อ ซอนมีที่ลาซอนลาซอนมีซอนลาซอนมีซอนลาซอน อันนี้เราต่อ อี พี สองเลยนะครับผมซอนมีที่ลาซอนลาซอนมีซอนลาซอนมีซอนลาซอน อ่าวันนี้วรรคต่อไป มีที่ลาซอนมีซอนลาที มีที่ลาซอนมีซอนลาที อ่าวันนี้ลองร่วมกันเบิ่งนะครับผม ซอนมีที่ลาซอนลาซอนซอนมีที่ลาซอนมี อ่ารวมเดี๋ยวเดี๋ยวผมกับลงคือกันนะ <laughs> อ่าซาซ่าเอาไหมครับผม อ่า ซอนมีที่ลาซอนลาซอนมีซอนลาซอนมีซอนลาซอนมีที่ลาซอน มีที่ลาซอนมีซอนลาที่อ่า แล้วก็วรรคต่อไป เลลาทีเลเล เลลาเอาใหม่เอาใหม่ครับผม เลลาทีเลลาที อ่าเลลาทีเลลาที แล้วก็วรรคต่อไป มีที มีทีเลมีเลที มีทีเลมีทีเล อ่ามันสิไหลลงเรื่อยๆนะครับผม อ่า อ่ามื้อนี้ลองร่วมกันเบิ่งนะครับผมลองร่วมมา อันนี้วรรคต่อไป มีเลทีเลมีเลทีเล อันนี้วรรคต่อไปมีเลทีเลมีเลทีเล อ่า แล้วก็วรรคต่อไปครับผม ลงมาอีกนะครับบัดนี้ ดีดขึ้นลงขึ้นลงเลยนะครับผม ซอนมีซอนเลซอนมีซอนเล นะซอนมีซอนเลซอนมีซอนเล อ่าวันนี้ก็ลงมาอีกครับผม ลาซอนลามีลาซอนลามี อ่าลงมาจนถึงตรงนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้ลงมาพร้อมกันครับผมซาซาผมย่านพี่น้องงงนะครับผมอ่าซาซาครับผมทวนพร้อมกันครับผมสามสอง อ่า อี พี สองเอาซ้ำนี่ก่อนเลยนะครับผมผมย่านพี่น้องงงนะครับเออ มันก็ <coughs> ถือว่ามันบ่ได้ง่ายเลยมันยากนะครับผมอ่าเอา อี พี สองเดี๋ยวถึงตรงลงลงลูกน้อยก่อนนะครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมขันผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์หลายๆนำนะครับผม สำหรับ อี พี สองมีซ้ำนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมนำไว้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป ผมก็มาสอนเพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้องได้เล่นเป็นนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ